มาจบข้างนะคะทับตีนหัวหน้าค่ะ
เฮ้ยขอสักแก้วนี่
โอ้ย
กล้วยผีสิงในเพาะ
พระเอกในดวงจิต
ถ้าทับหัวหน้าจะกลายเป็นพระเอกในความทรงจำนะครับเดินหน้าบีจ้าพี่จ๋า อีกนิดนึงอีกนิดนึง โอเค
ในคลังปอทพี่ไอ้กลวยผีสิงไอ้โมไซค์อ่ะมันชอบขับแล้วมันชอบเตะกลวยแล้วทีนี้ไอ้ทางหัวหน้ารอพอที่เอากลวยมาวาง
เดินหน้าเลย รับซองเลย
ไม่เอากลวยไปหล่อปูน
แม่เลยโอเค
มาม่าชูซองหน่อยบอก
แล้ว มันก็ลูดอ่ะไอ้พวกมันก็เอาขาไปลูดกลวยมันล้มปุ๊บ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 อย่างเงี้ยไปเจอกลวยแท่งปุ๊บรถคว่ำเลยมันก็ไปร้องเรียนว่าไป
มาม่าชูซองนิดนึง รับซองเลย ค่ะรับซองเลยค่ะ
เตะกลวยทำมันล้มแล้วบอกเนี่ยที่มาของกลวยผีสิงบอกชอบเตะกลวยแล้วไอ้พวกรอพอยามมันก็ไปตั้งกันอยู่เรื่อยไงทีนี้มันก็ลองเอาปูนอ่ะไปหล่อไว้เลยทีนี้ไอ้พวกเตะแล้วเรียบร้อย
ตรงซองเลยพี่ให้ตรงซองเลยครับ ใส่หน้า
ไอ้ที่ว่าว40ล้มเองในคลังบอท
สวัสดีครับ
โดนกลวยผีสิง
ขึ้นหน้าเลยพี่ตรงซองเลยนะครับตรงซองเลยครับ
นี่มาแล้วครับ นี่
พี่บินมาแล้วครับ
พี่เพิ่งมา แล้วครับ
พี่บินมาแล้วครับ
เจ๊พาแวงแมงมาแบงมา
ไป รถ
ลบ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 
โอเค
พี่ท็อปเห็นพี่ไทยเหนื่อยนะครับ
สักครู่นะครับอย่าลืมผัดไทยประตูหลังด้วย
ก็เลยเข้ามาช่วย
พี่ไทยแจกไปประมาณ800
ทีนี้พี่ไทย 800ครับ
ประมาณ800 มี 200กว่า
พี่ไทยก็บอกว่าจะแจกต่อพี่ท็อปก็บอกว่าไม่ต้องเดี๋ยวจัดการเอง
นี่โจ๊กหมู
จัดการแบ่งกันมั่ง
ขึ้นหน้าเลยครับ
พี่ท็อปก็เลยมาช่วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนี่มีโจ๊กเกอร์ด้วยรู้จักว่าอันนี้โจ๊กหมู ไปเลยครับผม
ครับ
เดินหน้าไปอีกครับพี่เดินหน้าไปอีก
ขึ้นหน้าเลยค่ะ
ไปตรงหัวหน้าเลยครับโอเค
save คลิป save ได้เลยนะครับ save เอาคลิป
ไปเลยครับ
ได้เลยนะครับ
ขอบคุณครับเดินทางปลอดภัยครับ
นี่ดาราบ้านเรามี โจ๊กเกอร์ เคยเป็นนักบอลด้วยโจ๊กเกอร์กับดินไง ที่ไม่เตะบอลกับเราบ่อยๆนะ ไม่ใช่ไอ้เนี่ยอะไรนะ ที่อยู่กับพี่ตาที่ ต่อยไง วันนั้นเราก็เจอรายการพี่ต่อย วันที่14อ่ะรายการพี่ต่อยจะเอาเข้าไปอ่ะ พูดเกี่ยวกับเรื่อง
ไปครับขยับครับขยับครับไปเลยครับ จอดด้านหน้านะครับไปอีกไปอีกไปอีก
รายการเจ้าคนเดียวไง
ครับ
บอกว่า นะ
วิ่งขวาไปหน่อยก็ได้
ทูเดย์เนี่ย
ขวาไปหน่อยนิดนึงขวาขยับเลยไป
นะ เพราะว่าฉันไม่อยู่ เขาเจ้า ไอ้เรื่องวิ่งเรื่องเงินเรื่องอะไร นะตอบกับมันแป๊บเดียวเอง
14เลย
แป๊บเดียว
โอ้ย
นี่เอง
โอ้ยพี่ออกสื่อแล้วนะพี่
อีกแล้วนะครับอีกแล้ว
พี่ออกสื่อโอ้ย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 พี่ หนูไม่เกี่ยวนะยังอยู่
ตบออกอากาศ
เธอ
โดนอีกแล้วครับ
ที่ไหนล่ะหนูบอกว่าออกสื่ออยู่นะอย่าตามแม่
14นะ
ทำไมอ่ะ
เขาจะเข้าหลังเขาจะเข้าหลัง ไปจอดให้เขานั่นเองเขานั่นเองให้เขานั่นเอง
ไม่ซ้ายเปิดได้ไง
ไม่เขาดูว่าให้ใส่เขาดูว่าเปิดท้าย
พี่บอก ประตูให้จอดตรงซอง
แล้วยังไงล่ะ
แช่เลยแช่เลย
เมื่อเข้าไปแช่เลยสิใครก็ไปแช่สิล่ะ
อันนี้ผมก็ไม่ทราบ
เออ
นี่ มะเร็งระยะที่3ที่4แล้ว นี่ ตาย
นี่
เพิ่งให้คีโมมา2 วันเนี่ยพูดไม่หยุดเลยนะได้คีโมตัวไหนไม่รู้ ดีดดีดนี่ก็ได้หมาป่ะ
วันนี้ถ้าเกิดมีหมายเรียกผมกลับไปชายแดนผมไปแล้วเนี่ย
เออ
มะเร็งเนี่ยยิงกระเด้งหมดนะ
เออมาเล่นไปยิงแม่งเลย
อะไรถ้าไปพี่เป็ด พี่เป็ดอ่ะ
ลงไป
25ไม่ได้ไป แต่บอกเขาบอกผมก็อยู่25ไง อ๋อได้ไง
เลื่อนหน้าเลยครับ
แถวยุบแล้วนะครับสองแถวนี้ยุบแล้วนะครับ
นี่ประมาณถึง100ไหมพี่ดน
ฮะ
ถึง100ไหม
นี่อ่ะ
ไม่น่าถึง
เนี่ยที่เห็นเนี่ย
ขึ้นหน้าเลยครับ
1,070 ชุด
อันเนี้ย1,027ชุด ตั้งกี่โมง
หัวหน้าเท่าไหร่อะ1,025ที่เห็นเนี่ยนะ1,025
ได้25เศษ25แล้วรถอะพี่ ก็ได้สอง
1,025
อยากได้น้ำเปล่าน้ำอะไรอ่ะ เอาไหมเอาป่ะ
โอเลี้ยง
กินแม่งเบาหวานขึ้นตายวันนี้
โอเลี้ยงป่ะ
มันมี ลบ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 
ข้าวยังไม่ได้กินเลย
มันมีนมเย็น มีชาเขียว มีชาไทย
โอเลี้ยงป่ะ
นี่โอเลี้ยงไหมเหรอขาย
แล้วนี่อะไรเนี่ย นี่อะไร
นี่อะไรโอเลี้ยงมั้งใครไป ขายแค่
ชาไทย
เฮ้ยมัน เฮ้ยมัน เรียกไหม
นะเนี่ย
ไปหยิบมาเดี๋ยวก็กินน้ำอะไรวะเนี่ย
เอาน้ำอะไรล่ะ
ดูมันเขียวๆวะบอกก็ไม่ใช่
เดี๋ยว
อ๋อชาเขียวลองได้
ใช่เหรอ
น่าจะชาเขียว
แป๊บนึงนะ
ชาเขียว
แป๊บนึงนะ ผมห่วงกิน
ชาเขียวใช่ไหม ชาเขียวใช่ไหม
อืม
อร่อยหรือไม่อร่อยเอาโอเคก็โอเค
อร่อยข้นเข้มข้นเจ๊กินดิ แม่งแบบ
พี่เมื่อวานพี่เขมรทำยอดได้นะเอาทุนมาคืนแล้วนะ ทุนคืนแล้วทุนคืนแล้ว
เหรอ
เออได้ทุนคืน1,000แต่กำไรไป400 กว่าบาทนะ พี่เหมไง ได้สองไป เอาทุนมาคืนหนูแล้ว กำไรเขาก็เก็บไปดิ ลืมแซวนะดอกอ่ะ แกงพูใช่มันจะได้กินเพิ่มขึ้นหน้าเลยค่ะรับซองเลยนะคะโอ้ย
เฮ้ยคันนี้ผู้โดยสารสวยไหมหมดเลยเหรอ
โอ้ย โอ้ยอะไรให้ไป6 กล่องเลยก็ได้ลูก6 กล่อง8 กล่องเอาไป
ไปร้านไหนท้าย
เอาหลายคนหลายคน ยังไม่อยู่ครับยังไม่อยู่
เอ๊ะ
แม่กินเถอะกินเถอะไม่กลัวหวานไม่เอา
เอาลองชิมดูชิมมันไม่หวานก็โยนทิ้งไป
เดี๋ยวตบหน้าสั่น
จบนะ
หวาน หวาน เอ๊ะเพิ่งมาจากไหนลูกหวัดดี
ตรงซองนะตรงซองนะคนขับให้อยู่ตรงซองนะ
ขอจะหมดแล้วลูก จะหมดแล้ว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะหมดแล้ว
เป็นไงบ้างมีกาแฟ
น่ะ ฮะไม่ถามแม่ตบเลยครับปูเย็น
มีเลยมีเลย มี
ให้ไปให้ไป
ด้านหลังโบติดหูได้ดีมาก
ให้ไป
เอา เอสเปรสโซ่ได้ไหมครับพี่ เอสเปรสโซ่ไม่หวานเลยนะร้อนนะ ครับ
ร้อนนะอย่าเป่าให้เย็นแล้วค่อยกินนะโดนนะ
เดี๋ยวไอ้
ร้อนจะเป่านะ
ตุ๊กตุ๊ก
ร้อนไม่กินร้อนนะบัง
สั่งของร้อนสั่งของร้อนอย่าเป่าให้เย็นแล้วค่อยกินนะ
สวัสดีครับ
ครับ ขึ้นหน้าเลยครับพี่
ไปอีกครับไปอีก
ไม่ไปก็ใส่ประตูหน้าเลยพี่ นั่น ไปเลยครับ
ใส่ท้องมากระตังเลย
หยอดให้พร้อมตังหยอดพร้อมตัง หยอดเลยค่ะ ไม่หมายถึงไว้หลังนี่แหละ บอกพร้อมตังก็เลยให้กดตัง ไว้ประตูหลังแหละแต่ให้ใส่เร็วๆหน่อยพี่ ขึ้นหน้าเลยค่ะ ใส่เลยพี่ใส่เลยใส่เลย ขึ้นหน้าเลยครับ
แนน
พี่ก็ดำพี่ว่ามือก็ดำ
แนนดู power bank ไหม
ไปโดนข้าง ประตู
power bank
power bank เว้ย อยู่ในรถชาวไปอยู่ในรถเดินไปอยู่ในรถ แต่ห้ามหมุดก้อนนะเจ๊ก็ไม่มีมา
เดี๋ยว ผมไปเอา
มีคนกรรมการ
power bank ก่อนนะ
นั่นอยู่ไหน
อย่าเพิ่งไปไหนกันนะนี่ดูประชากรแท็กซี่ อ่ะ นี่นะครับ
ตีบาเลยครับจะได้ไม่ช้า
เยอะมากเยอะมาก
เอากระจกบานหลังลงให้สุดเลยครับ
กู เดี๋ยวผม รอเดี๋ยวนะ